น้ำลายไหลไหม ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่านะ กระท้อนค่ะ กระท้อนสเปน มาทำกระท้อนทรงเครื่อง เดี๋ยวปอกเปลือกก่อนนะ แช่น้ำเดี๋ยวเรามาหั่นกันนะ ดูสิ อยากกินไหมลูกหอมใช่ไหมป้าป๋าบอกหอมเลย ต้มกะปิตอนแรกๆพี่เซอร์บอกโอ้โห กินแบบรับไม่ได้ พอพี่เซอร์บอกพอใส่หลายๆอย่างลงไปนะหอมดีนะว่ะ พี่เซอร์ไม่ถูกกับกะปินะ
Ay, ay,
แล้วเราก็จะมาราด
Clarita papa para. ¿Quieres? Clarita roja.
No, Martini.
Martini.
Con
Con gaseosa.
Con gaseosa. เสร็จแล้วมา นี่
Botellón.
ทำเองทำเอง โอ้ qué grande. ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่านะ ที่เป็นคนหนักเครื่องนะใส่เข้าไปโอ้โห น้ำลายไหลไหม มากินกัน สวัสดีค่ะนี่ดูสิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูสิกินสตรอเบอรี่นะ โอเครสก็จะมา ดูสิคะ ดูสิคะ โอ้ยกินยากไหมเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ แต่มันไม่เปรี้ยวนะ กินยังไง No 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 ดูสิ หนูมีสตรอเบอรี่หนูแล้วไง หนูมีสตรอเบอรี่ไง ไม่เอาเลย แต่ลูซี่ถือผลไม้กินเองไปละ ไอแบบเนี้ยแทบจะไม่เอาเลยนะ เหมือนกับว่า ทำใส่ตัดใส่ให้ในเนี้ยจะไม่กินเลย กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ มันเผ็ด หนูกินสตรอเบอรี่หนูไง ไป จ้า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  รสชาติคือมันไม่เปรี้ยวนะ ไม่เปรี้ยวมาก พอใส่อันนี้มาอร่อยเลยค่ะรสชาติดี กินไม่ได้ กินไม่ได้หนูกินไม่ได้หนูกินไม่ได้ ดูสิมิเซอร์ไปแล้วนะ
見て見て見て。
ถ้ามันออกเปรี้ยวอีกสักหน่อยนะมันจะอร่อยเลยเนี่ย ลมก็แรงจริงเลย เขาทำไอ้เนี่ยอร่อยนะ ดีมากเลย
Hola, gato modo raro. Bailache Carolina, baile, sí señor. Baile con que bailache, baile con leo amor. Baile con leo amor, baile con leo amor. Bailache Carolina, baile, sí señor. Carolina, baila, hola, gato modo raro.
Un beso. Un beso. Un beso.
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
จ้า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 
Hakuna Matata. Hakuna Matata. El Rey León.
<laughs> Adiós, adiós, como. Adiós.
Adiós,
Adiós. โอ้ยลมแรง Chao, chao.
El alma no puedo.